ค่ะเคสนี้นะคะ บริเวณที่ทำเป็นรูปตัว M ที่เห็นหนังศีรษะนะคะ เชื่อมต่อกับผมจริงค่ะ ลูกค้าเลือกตัดผมให้มีตอผมอยู่บ้างนะคะ ไม่สั้นซะทีเดียว การที่จะตัดแค่ไหนถึงจะเนียนก็ขึ้นอยู่กับผมจริงและความต้องการของลูกค้านะคะ แต่เคสนี้ก็ ตัดผมสั้นประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคค่ะ